ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวอ้นผมโอ้บ่าวอ้นเป็นไงเนาะมาจากไหนเนาะ
เออ
ไปไสมา
อยู่อยู่อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านบ่ วันนี้นี่ไอไปไสมามึงกินข้าวไปนี่
ให้กินครับ
ยังไม่กินข้าวโอ้ยนะวันนี้เนี่ยไอ้ท่านผู้ชมครับผมกับมาหาอ่าบ่าวอ้นช่วงเช้านะครับผมเนาะก็เลยมาพอแกพอดี
อืม
อ่าโอ้นี่บ้านเลขที่บ่าวอ้นเด้อหนึ่งศูนย์สองหมู่ห้าเด้อนะครับ
อืม
บ่าวอ้นงวดวันที่สองพฤษภาคมนี่บ่าวอ้นในตัวใด ถ้าอยากอ่าถ้าบอกเธออยากได้อยากได้อีหยัง
อืม
ถ้าบอกถ้าบอกเลขเธออยากได้อีหยัง
แดงแดงว่าให้
น้ำแดงให้เขาปะเอาโอเคจัดไปตัวไหน
เออ ไอ้ก็ก็ไปเจ็ดเลยบ่เอ
เก้าแปดเจ็ดได้ปะ เลขมันออกเก้าแปดดิตัวเก้าปะกับบ่แน่นว่าตัวเก้าอาทิมานปะ
เออ
เนาะบ่าวอ้นบอกว่าเอาเก้าแปดเจ็ดได้บ่บางทีแต่ว่าอย่าลืมเลขเสือมันได้สิบแปดด้วยนี่เพิ่นใส่เสือนี่ เนาะบ่าวอ้นเอาถ้าบอกเสือก็คืออยากได้อีหยังก็
น้ำแดง
น้ำแดง น้ำแดงครับผมโอ้ยกินน้ำแดงปันวากุมารนะเจ้าเนาะ
เออ
<laughs> เอาโอเคครับผมนะครับขอบคุณบ่าวอ้นนะครับผมบ่าวอ้นว่าไอ้ อันนี้บ่ที่ไปใส่เจ้าวันนี้บ่าวอ้น
บ่เราเราไปหา
บ่
ไปหากินเขาวนี่
ให้เขาปะโอเคโอเคเอาที่บ่รบกวนบ่าวอ้นแล้วโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวอ้นนะครับสวัสดีครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ
โดย